สวัสดีครับพี่เพื่อนทุกท่านนะครับผม ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผมวันนี้วันจันทร์ที่ 11 มกราคมนะครับ 2564 นะครับผมวันนี้ก็มาลงตู้ sub นะครับ ตู้ sub เหลืออยู่ 2 ใบนะครับผมเป็นตู้ 18 J-Bin นะครับ สูตร J-Bin นะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมหาตัว sub bass นะครับผมแนวนุ่มๆนะครับ นุ่มๆลอยๆนะครับผม J-Bin พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเป็นดอกของ P Audio นะครับผม P Audio โครงหล่อ เป็นรุ่น 22442 นะครับผมเป็นรุ่น 2242 นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น1000 วัตต์สปอยเลอร์2ชั้นนะครับผมเดิมๆโรงงานนะครับ จะเป็นสปอยเลอร์2ชั้นนะครับ ตัวนี้ดอกก็จะมีเดิมดอกหนึ่งนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นเดิมนะครับผม ดอกเดิมกระดาษเดิมนะครับ ดังดีนะครับผมดังนุ่มดีนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับผมหาแนว นุ่มๆนะครับผมฟังเพลงสบายๆนะครับ ตู้ที่2จะมีตำหนินะครับผมก็คือ เปลี่ยนไว้นะครับกระดาษเดิมเปลี่ยนไว้นะครับผม แต่ก็ใช้งานได้นะครับเจ้าของใช้อยู่นะครับผม ฝั่งนี้จะมีตำหนินะครับ ตัวนี้ขายใบละ 3,500 นะครับผม ใบละ 3,500 นะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ตู้ซับ18พร้อมโอนอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เกินไซส์นะครับผม เกินไซส์ไม่สามารถเก็บปลายทางได้นะครับขอลูกค้าโอนอย่างเดียวนะครับผม ข้างบนจะมีเบ้าเสียบนะครับ ก็จะมีหูจับนะครับผม เป็นตู้ไม้อัด20 มิลนะครับเป็นตู้ไม้อัดนะครับแข็งแรงนะครับผม ก็มีหูจับเหล็ก2ข้างนะครับซ้ายขวานะครับ มีล้อนะครับผมมีล้ออยู่4ล้อนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นเพจนะครับผม8 โอห์ม1000 วัตต์นะครับ สีก็ต้องไป เพิ่มเติมเอานะครับผม แต่ว่าไม้ยังสวยนะครับไม้ยังแข็งแรงนะครับผม เราก็ไปซื้อสีกระป๋องหนึ่งก็กลิ้งเอานะครับ ตะแกรงจะเป็นตะแกรง หนา1 มิลนะครับผม ตะแกรงหนา1 มิลนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ มีฟิลเตอร์กันฝุ่นพร้อมนะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็คือแกะให้ดูดอกนะครับผม ให้ดูดอกลำโพงนะครับก็เลยแกะฝาตะแกรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกดอกอีกใบหนึ่งนะครับ ดูรอบๆนะครับผม ใบละ 3,500 นะครับค่าส่งแล้วแต่พื้นที่นะครับผม ค่าส่งประมาณ 300-400 นะครับผมต่อใบนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผม มีล้อนะครับเข็นได้นะครับผมไม่ต้องยกนะครับ สภาพไม้ยังดีอยู่นะครับผมสภาพไม้ยังสวยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับผม ตัวนี้จะมี ลิ้นดักหลังนะครับผมลิ้นดักหลังนะครับ สภาพสวยนะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมหาตู้ซับนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่2ใบนะครับผมเหลืออยู่2ใบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปจะขอลองเป็นตู้ JBL นะครับผม ตู้ JBL ที่เป็น Active นะครับ มี power ในตัวนะครับผมเดี๋ยวจะเทสเสียงให้นะครับ พอดีว่ายังอยู่นะครับผมก็เลยมา เทสนะครับผมเทสเสียงให้แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เป็นตู้ Active นะครับผมมี power ในตัวนะครับ วิธีการใช้งานก็ เอาปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟเข้าได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม ของฝาของตู้นะครับจะมี ปลั๊กนะครับผมมีรูปลั๊กนะครับ เราก็ใช้ปลั๊กคอมนะครับผม เสียบเข้าได้เลยนะครับเสียบไฟ210นะครับผมเสียบไฟบ้านเรานะครับ เป็นตู้ JBL แท้นะครับผม เดี๋ยวจะเทสเสียงให้นะครับ ด้านขวาจะด้านฝั่งซ้ายของตู้นะครับผมจะเป็นรู สัญญาณเข้านะครับผมมีรูสัญญาณเข้านะครับ input นะครับ ก็เรามีลิงก์ออกนะครับผมลิงก์ออกได้นะครับ เพื่อจะลิงก์สัญญาณไปอีกใบหนึ่งนะครับผม ข้างล่างจะเป็น volume นะครับ volume เด้งนะครับผม ก็จะมีปุ่มกดนะครับ จะมีปุ่มกด ถ้าเราเอาไมค์มาเข้าก็ได้นะครับผมเราก็กดเป็น สวิตช์ไมค์นะครับ สัญญาณจะแรงขึ้นนะครับผม ถ้าเราใช้เป็น สัญญาณมาจาก mix นะครับผมสัญญาณมาจาก mix ให้เรากดเป็นไลน์นะครับ ให้เรากดเป็นไลน์นะครับผมจะมีลูกศรบอกนะครับ สัญญาณจะไม่แตกนะครับผมแต่เวลาเราใช้ไมค์เราก็กดเป็นไมค์นะครับ เพื่อใช้งานอเนกประสงค์นะครับผมมี ยกตู้ไปไม่ต้องยก power นะครับเผื่องานพิธีนะครับผมหรือว่างานคาราโอเกะ เล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเชื่อมต่อ สายแป๊บหนึ่งนะครับผม เวลาเราเปิดสวิตช์นะครับผมก็จะมีไฟสีเขียวอ่อนๆนะครับ ติดอยู่ข้างหน้าตู้นะครับผมจะมีไฟสีเขียวอ่อนๆนะครับ ก็คือแสดงผลการทำงานของเครื่องนะครับผมของตัวตู้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นโลหะนะครับผมทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ลำโพงกับตัวหน้าจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม ของแท้นะครับตัวแหลมกับตัวลำโพงจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับผม เป็นโลหะนะครับ ผมจะใช้ไม้ล่อนะครับผมเสียงอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ จะใช้เป็นไม้ล่อหน้าตู้นะครับผม ต้องใช้เป็นซาวพินนะครับผมเพราะว่าลงเป็นเพลงไม่ได้นะครับ มันติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ขอใช้เป็นซาวพินเอานะครับ แล้วก็ฟังน้ำเสียงเอานะครับผม เสียงออกครบนะครับผมทั้ง mid ทั้ง mid low mid high แล้วก็เสียง high นะครับผม สัญญาณออกครบดีนะครับไว้ตู้ไว้ออกงานพิธีนะครับผมไมค์ชัดมากนะครับ ใช้เป็นไมค์ในชัดมากนะครับผม หรือว่าใช้เปิด เป็นคาราโอเกะก็ได้นะครับผมคาราโอเกะงานเล็กๆนะครับ หรือว่าใช้เป็นงานพิธีนะครับผมไม่ต้องยก power นะครับ ยกตู้ไปก็ได้เลยนะครับผมมี mix ตัวเดียวนะครับมี mix เล็กตัวหนึ่งก็จบนะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นไมค์เข้ามาเสียบในตู้เลยก็ได้ครับ มีสวิตช์แยกข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวจะไป test อีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองอีกใบหนึ่งนะครับผม เสียงดีนะครับเป็นของแท้นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ตัวนี้จะมีก๊อปเยอะมากนะครับผม ตัว JBL นะครับ เดี๋ยวจะลองอีกใบหนึ่งนะครับผม อีกใบหนึ่งก็เสียบเหมือนกันนะครับผมเสียบปลั๊กไฟเหมือนกันนะครับ เมื่อวานลงไป พอดีเมื่อวานลงไปแล้วนะครับผมมันโดนลิขสิทธิ์นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แจ้งเตือนนะครับผมทาง Facebook แล้วก็ทางโทรศัพท์นะครับ วันนี้ก็เลยมาลองเป็นสาวพินเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ จะมีไฟ สีเขียวอ่อนนะครับผม ติดอยู่ด้านหน้าตู้นะครับ ต้องเร่ง volume ข้างหลังจะมี volume นะครับผมต้องเร่ง <coughs> โทษทีนะครับต้องเร่ง volume ด้วยนะครับผมถ้าไม่เร่ง volume ไม่ดังนะครับ เราจะเอามากเอาน้อยเราก็เร่งเอานะครับผม หรือจะเอาไปเป็นเซตก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็ทำเสียงกลางนะครับไม่ต้องหา power นะครับผม ตัว sub ก็ไปหา power นะครับผมหา power สัก 1,200 วัตต์นะครับผมขับ2ดอกนะครับขับได้นะครับผม แล้วก็ หา Megatech นะครับผมคอร์ส Megatech สักตัวหนึ่งนะครับไว้แต่ง low นะครับผม power ก็ใช้เป็น power ขับ sub ตัวเดียวนะครับตัวตู้ JBL มี power ในตัวนะครับผมไม่ต้องใช้ power นะครับเสียงดีนะครับผมเสียงดีมากนะครับเป็นของแท้นะครับผม สภาพดอกเดิมๆนะครับผมกระดาษเดิมดอกเดิมสวยนะครับ รุ่นนี้จะไม่สามารถสับเปลี่ยนดอกได้นะครับผมเพราะว่า เป็นบล็อกมานะครับเป็นบล็อกชิ้นเดียวมานะครับผมแข็งแรงนะครับพลาสติกแข็งแรงนะครับผม กระแทกได้นะครับ เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้น่าจะลงไปแล้วเมื่อวันที่9นะครับผม ราคา 9,500 นะครับผมค่าส่ง200 บาทเป็น 9,700 นะครับ ต่อใบนะครับผมใบละนะครับ เป็นงาน USA นะครับผมเป็นของแท้นะครับเป็น JBL แท้นะครับผม เราเคยเห็นแต่ของก๊อปนะครับผมตัวจริงก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อ power นะครับผม สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ เก็บปลายทางได้นะครับผมตัวตู้ JBL เก็บปลายทางได้นะครับ พอดีพลายกระซิบนะครับผม <laughs> เจใหญ่นะครับบอกเก็บปลายทางได้นะครับ ตัวตู้ซับ ไซส์เกินนะครับผมเกินไซส์นะครับ ไม่สามารถเก็บปลายทางได้นะครับผมโอนอย่างเดียวนะครับ เสียงกลางเก็บได้นะครับผมเสียงกลางเก็บได้นะครับ มี gate นะครับผมคอม gate 4 channel มาตัวหนึ่งนะครับผม ราคาถูกนะครับผม 3,800 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ของร้านอาหารลพบุรีนะครับ ช่วงนี้ร้านอาหารก็ผลกระทบเยอะนะครับผม4 channel นะครับใช้งานได้4 channel นะครับผมเป็นคอมเกตนะครับ เขาก็จะติ๊กไว้นะครับผมวิธี จะมีรอยติ๊กไว้นะครับแล้วก็ไปเร่งตามที่เขาติ๊กไว้นะครับผม ตัวนี้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมถามหลายท่านนะครับ ไว้ใช้กับไมค์นะครับผมไมค์พวก ส่วนมากจะใช้กับไมค์เครื่องดนตรีนะครับผม ใช้ไมค์เยอะๆนะครับผมไมค์จะกวนกันนะครับ ก็ต้องใช้คอมเกตนะครับผม ราคา 2,800 บาทนะครับผม เอาเหรอนะครับ <laughs> ลดให้ 2,800 บาทนะครับผม เมื่อกี้ บอก 3,800 หรือเปล่าไม่แน่ใจ 2,800 นะครับผมเอาราคา 2,800 นะครับ 2,800 บาทนะครับผม 2,800 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางบวกอีก200 บาทนะครับผม ตัว คอมเกตเป็นรุ่น M644 นะครับผม รุ่น M644 นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ เสียบปลั๊ก220 ได้เลยนะครับใช้ไฟ220 โวลต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับผมมาลองมาเทสตัวตู้ให้นะครับ ตู้ซับใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่ก็จะมีตำหนิ ดอกฝั่งโน้นจะมีตำหนินะครับผม กระดาษเดิมนะครับแต่ว่ารอยซ่อมมานะครับ ตัวตู้ก็สภาพยังสวยนะครับไปเก็บสีเอานะครับ ซื้อสีสักกระป๋องหนึ่งนะครับผมแล้วก็มากลิ้งๆเอานะครับ เพราะว่าพื้นเดิมจะมีระเบิดอยู่แล้วนะครับผมเรากลิ้งไปก็จะเป็นระเบิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะพ่นใหม่ก็ได้นะครับผมถ้ามีทุนนะครับ เสียงดีนะครับผมเป็นตู้โรงงานนะครับ ปรับแต่งจูนเสียงมาเรียบร้อยนะครับผม วันนี้วันที่ 11 นะครับผมวันที่ 11 นะครับ วันจันทร์ที่ 11 นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆสนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับวันนี้ก็มา รีวิวเพิ่มเติมนะครับตู้ JBL นะครับ ก็มีระบบเก็บปลายทางนะครับผมตู้ JBL นะครับผม กับคอมเกตนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาก็จะมารีวิวเพิ่มนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ